ตื่นตอนเช้าให้อธิษฐานกันก่อน ให้พระเจ้าประทานพระพรในวัน
แม่สาย kids อธิษฐาน
สดุดีบทที่ ยี่สิบห้า ข้อที่สี่ ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงให้ข้าพระองค์รู้จักพระมรรคาของพระองค์ ขอทรงสอนวิถีของพระองค์แก่ข้าพระองค์ สาธุการแด่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงประทานให้ข้าพระองค์ทั้งหลายรู้จักทางของพระองค์ ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เรียนรู้จักทางที่ถูกต้องตามพระคำของพระองค์ ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระองค์ ซึ่งเป็นทางแห่งความจริง ซึ่งเป็นทางแห่งการสัตย์ซื่อในพระเจ้า และขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายรู้จักวิถีทางของพระองค์ ขอพระเจ้าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ดำเนินชีวิต มีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ไม่ว่าข้าพระองค์ทั้งหลายจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะมีชีวิตถวายเกียรติแด่พระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นการกระทำ ไม่ว่าจะเป็นคำพูด ไม่ว่าจะเป็นความคิดทุกๆอย่าง ขอพระเจ้าทรงเมตตาแล้วก็ช่วยเหลือข้าพระองค์ทั้งหลายด้วย ขอฝากตลอดทั้งวันนี้ ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้เรียนรู้จากทางของพระองค์ แล้วก็เส้นทางในการดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้า โลกทั้งหลายจึงอธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน